พริกในกระถางสวยๆ นะคะ เดี๋ยวจะเก็บเม็ดแดงๆ ไปเก็บไว้ค่ะ ใส่ฟรีซไว้ ตอนนี้เอาตากแห้งไว้ก็มีบ้างค่ะ ที่มันแก่ชุดก่อน เก็บมาหลายหลายรอบแล้ว ปลูกทั้งกระถาง ปลูกทั้งลงดิน สวยๆ เลยค่ะ เห็นไหมคะ เม็ดสวยๆ บ้านสวนญี่ปุ่นนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ